จากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จึงทำให้เกิดรูปแบบการปกครองอันมีกลไกในการดำเนินงานภายใต้อำนาจอธิปไตย คืออำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ ในส่วนของอำนาจนิติบัญญัตินั้น แรกเริ่มเดิมทีใช้รูปแบบสภาเดี่ยว และได้เปลี่ยนมาใช้รูปแบบสภาคู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จึงได้เกิดสำนักงานเลขาธิการพฤฒสภาขึ้น โดยมีที่ทำการอยู่ที่พระที่นั่งอภิเษกดุสิต และมีศาสตราจารย์ไพโรจน์ชัยนาม เป็นเลขาธิการคนแรก และเปลี่ยนเป็นสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาในปีต่อมาพร้อมกับการเปลี่ยนชื่อพฤฒสภาเป็นวุฒิสภานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และจากนั้นในห้วงระยะเวลาหนึ่งมาจนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงได้มีการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องและกำหนดให้มีสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรขึ้นแทนสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาโดยถือเอาวันที่ สิบสอง กันยายนของทุกปีเป็นวันก่อตั้งสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จากปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมานับเป็นเวลาถึง สามสิบสาม ปี ที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้ทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายสนับสนุนองค์กรด้านนิติบัญญัติภายใต้การดำเนินงานของวุฒิสภาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีพัฒนาการในรูปแบบของการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบสาม ของการดำเนินงาน โดยมีพันธกิจเพื่อการดำเนินงานของวุฒิสภาและเสริมสร้างประชาธิปไตยประกอบด้วย พันธกิจในการสนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจด้านนิติบัญญัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ทั้งการสนับสนุนด้านกฎหมาย ช่วยเหลือในการกลั่นกรองและพิจารณาร่างกฎหมาย รวมถึงจัดทำข้อมูลประกอบการพิจารณา อำนวยความสะดวกในการประชุม การดำเนินงานด้านการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน การตั้งกรรมาธิการ การตั้งกระทู้ถามและการอภิปราย รวมถึงการให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบ ให้บุคคลดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมาย และเป็นศูนย์ข้อมูล จัดทำข้อมูลวิชาการและสรุปเนื้อหาสำคัญ เพื่อเป็นคลังความรู้ให้สมาชิกวุฒิสภาและประชาชน พันธกิจในการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นบทบาทสำคัญในการรักษาและพัฒนาการปกครองของประเทศให้มั่นคง ผ่านการจัดกิจกรรมและเผยแพร่ข้อมูลเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับวุฒิสภา ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง เช่น การรับฟังความเห็นเกี่ยวกับร่างกฎหมายต่างๆ ซึ่งเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยโดยตรง พันธกิจในการบริหารจัดการองค์กรให้มีขีดสมรรถนะสูงสู่ความเป็น Smart Digitalization ซึ่ง Smart ในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงแค่ฉลาด แต่เป็นการยกระดับองค์กรโดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นเครื่องมือหลักในการปรับปรุงและพัฒนางานในทุกมิติ เพื่อให้องค์กรมีประสิทธิภาพและทันสมัย ทั้งการพัฒนาคน พัฒนาเครื่องมือ นวัตกรรม รูปแบบการทำงาน และรูปแบบการให้บริการในทุกมิติ โดยมีนางปณิตาสถานไตรภพเป็นเลขาธิการวุฒิสภาคนปัจจุบัน และได้นำนโยบาย iSenate Plus Smart to Smarter รักษามาตรฐานคุณภาพและความสำเร็จของสำนักงานให้ยั่งยืน และการยกระดับการบริหารจัดการองค์กรให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อการเป็นองค์กรอัจฉริยะ เส้นทางตลอด สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภามีรางวัลเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จของการพัฒนางานที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ผู้ใช้บริการทุกรูปแบบด้วยการยอมรับจากทั้งหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก สามสิบสาม ปี สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้ยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการดำเนินงานของวุฒิสภาอย่างเต็มกำลัง เพื่อเสริมสร้างประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ภายใต้นโยบาย iSenate Plus Smart to Smarter องค์กรจะยังคงก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง สร้างผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน สืบสานเจตนารมณ์แห่งประชาธิปไตยให้มั่นคงและยั่งยืนสืบไป